รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับชมตามลำพัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการคืนศุกร์กระตุกจิตกระชากใจนะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญ มาเล่าเรื่องหลอนๆให้ทุกคนฟังค่ะ
วันนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่าบ้านเช่าใกล้มหาลัยสุดเฮียนะคะแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจมากแล้วนะคะ ขอเชิญคุณปามี่เล่าเรื่องให้ทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่า เมื่อช่วงต้นปีนี้นะคะ เราได้ติดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วมีการได้คุยกับเพื่อนว่าเราจะมีการหาบ้านพักอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเนื่องจากการที่เราหาหออยู่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ซึ่งมาดูแล้วเนี่ยการที่เราหาบ้านเช่ากันอยู่เนี่ยแล้วมาหารกันเนี่ยจะมีราคาที่ ถูกลงหรือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่า เริ่มแรกเลยก็คือเราได้ทำการหาบ้านพักในกลุ่ม Facebook แล้วเราก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ย ในโพสต์เนี่ยเจ้าของบ้านระบุไว้ว่า 10,000 บาท เราก็ได้ทำการตกลงแล้วก็มีการนัดวันเข้าไปดูที่บ้านค่ะ ซึ่งวันที่เราไปเนี่ยเราได้ไปกับเพื่อน2คน ขอบอกชื่อเพื่อนก่อนนะคะ ชื่อว่าปู โอเค เราก็ทำการนัดเวลาแล้วก็วัน แล้วพอวันที่เราเข้าไปดูเนี่ย ก็เข้าไป แล้วก็เจอเจ้าของบ้าน เขาก็ให้เราเดินสำรวจบ้านปกติ แต่ว่าวันที่เข้าไปเนี่ย สภาพบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เข้าใจได้เนื่องจากอาจจะไม่มีคนอยู่มานานหรือว่าไม่ได้มีการทำความสะอาดเตรียมไว้
แล้วคุณปามี่ได้ไปดูบ้านที่อื่นไหมคะ
ไม่ได้มีไปดูที่อื่นเลยค่ะ เพราะว่าเรานัดไว้แค่หลังเดียว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงก่อนที่จะเปิดเทอม ซึ่งบ้านก็หายากมากๆแล้ว เราก็เลยทำการนัดไว้แค่หลังเดียวค่ะ แล้วก็วันที่เราเข้าไปดูเนี่ย ภายในบ้านก็จะมี เครื่องซักผ้าให้โซฟาตู้เย็น ซึ่งดูๆแล้วเนี่ยสภาพบ้านไม่โอเค แต่ว่ามีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่าง แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยจะมีเป็นพวกฝุ่นหยากไย่ซึ่งเยอะมาก แต่เจ้าของบ้านเนี่ยได้มีการตกลงว่าถ้าเราจะเข้าอยู่แล้วก็วางมัดจำในวันนั้นเลยเนี่ยเขาจะมีการให้แม่บ้านเนี่ยเข้ามานัดทำความสะอาดให้ โอเค เรากับเพื่อนก็เลยตกลงที่จะเอาบ้านหลังนั้นเลยเพราะว่า มันใกล้จะเปิดเทอมแล้วแล้วก็น่าจะหาหลังอื่นไม่ทันค่ะ
อืม
เราก็ได้มีการทำการโอนมัดจำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีการเข้าไปอยู่ก็คือเป็นช่วงต้นเดือน โอเคค่ะ แล้วตอนที่เราเข้าไปอยู่ช่วงต้นเดือนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัว เราเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งไม่อยู่แถวนี้แต่ว่าเพื่อนเราสองคนที่ชื่อปูกับฝ้ายเนี่ยได้มีการขนของเข้าไปก่อน ซึ่งขนเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นช่วงดึก
อืม
เราโดยความเชื่อคนโบราณหรือว่าคนไทยแบบเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยเราต้องมีการบอกเจ้าที่ก่อนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าซึ่งวันนั้นเนี่ยเพื่อนเราไม่ได้มีการบอกหรือว่าอะไรก็คือเข้าไปอยู่เลย
อ๋อ
โอเคก็เข้าไปอยู่แล้วเราเนี่ยก็มาอีกเช้าของวันหนึ่งก็ขนของเข้าไปเรียบร้อย ต้องบอกก่อนนะคะว่าส่วนตัวเราเนี่ยจะอยู่ห้อง หลังแรกหันหน้าออกไปทางถนน แล้วก็เพื่อนคนที่ชื่อปูเนี่ยจะอยู่ห้องตรงกลางซึ่งเป็นห้องใหญ่ที่สุด แล้วก็อีกคนเนี่ยจะอยู่ห้องริมสุดก็คือฝั่งหลังบ้านที่ติดกับห้องน้ำ โอเค เหตุการณ์แรกเลยนะคะที่เจอก็คือส่วนตัวเราไม่มีเซนส์เพราะว่าไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยเห็นเรื่องอะไรแบบนี้
อืม
ใช่แต่ว่าเพื่อนอีกคนเนี่ยเขาจะมีเซนส์ชอบเห็นอะไรแบบนี้ เหตุการณ์แรกนะคะที่เจอก็คือเพื่อนคนที่ชื่อฝ้ายเนี่ยเขามาบอกกับเราว่า ชอบเห็นเป็นผู้หญิง ผมยาวแบบว่าใส่ชุดขาวอะไรแบบเนี้ยนั่งหันหลังให้อยู่เตียงห้องกลางก็คือห้องของเพื่อนที่ชื่อปู
โอ้
เวลาเดินผ่านเดินขึ้นบันไดมาอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะชอบมาให้เห็น โอเคแต่ว่ายังไม่ได้บอกเพื่อนที่ชื่อปูเพราะว่าเราก็นิ่งไว้ก่อนเผื่อเพื่อนกลัวอะไรแบบนี้ใช่
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมีวันหนึ่งเพื่อนเนี่ยคนที่ชื่อปูเจ้าของห้องที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมาเล่าให้เราฟังว่า วันนั้นนอนอยู่ตอนกลางคืนแล้ว ลืมตาขึ้นมาเหมือนสลึมสลือหรือว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นแบบเนี้ยเห็นแบบผู้หญิงอ่ะคลานมาข้างๆเตียง
หุยขนลุกมากเลย
ใช่แต่ว่าเขาเนี่ยคิดว่าแบบเป็นแมวเขาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาเลี้ยงแมวไว้แต่ทีเนี้ยแบบพอลืมตาจ้องดูดีๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แมวแบบเป็นผู้หญิงเขาคลานมาข้างๆแล้วก็
อืม
คลานไป
อุ้ย
ด้านล่างแบบเนี้ย
พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ
กลัวมาก
ใช่ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์แรกนะคะที่เจอแต่ว่าส่วนตัวเราก็ยังไม่เจอ แล้ว วันนั้นเนี่ยเราอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราเจอนะคะคือเราอะนอนอยู่ในห้อง และทีเนี้ย เราอะนอนไปช่วงแค่ประมาณช่วง5 ทุ่มและทีเนี้ยรู้สึกเหมือนว่า เหมือนฝันหรือก็ไม่อาจจะไม่ฝันหรือว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอย่างเงี้ย รู้สึกว่า ลืมตาขึ้นมาแล้วจะลุกออกจากที่นอนแต่ว่าลุกไม่ได้ เหมือนแบบ
เห็นอะไรคะ
เอ้ยมีคนมา
เห็นอะไรหรือเปล่าคะ
ทับไว้ใช่ขยับไม่ได้อะไรแบบนี้และทีนี้อ่ะในภาพที่เราเห็นก็คือเพื่อนเพื่อนเราอ่ะเดินเข้ามาในห้องแล้วเราอ่ะเรียกเพื่อนแบบเรียกสุดเสียงแต่ว่าเพื่อนไม่ได้ยิน
โอ้ย อืม
ใช่ในภาพที่เห็นก็คือทุกคนเดินเข้ามาแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อเราก็คือปามี่ปามี่มึงอยู่ไหนทำไมกูมองไม่เห็นมึงเลยแบบเนี้ยทั้งที่เราอ่ะเห็นตัวเองอ่ะนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ว่าแล้วเราก็เรียกเพื่อนก็คือไม่มีใครได้ยินเลย ใช่ แล้วก็คือก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นอนอยู่แบบนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็ ลุกขึ้นมาได้แล้วก็เปิดดูโทรศัพท์ก็คือเวลาผ่านไปแค่ไม่ถึง5หรือว่า10 นาทีเนี่ยแต่รู้สึกว่านานมากที่อยู่ตรงนั้น แล้วเสร็จปุ๊บอะเราก็ได้มีการเดินไปหาเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอยู่ในห้องกัน2 คนแล้วเราก็ได้ไปถามว่ามึงได้เข้ามาเรียกกูในห้องไหมเมื่อกี้เพราะเห็นมึงเดินเข้ามาทำไมกูเรียกไม่ถามไม่ตอบเลยไม่ได้ยินหรอคือเพื่อนเราก็เลยบอกว่าไม่ได้เดินเข้าไปจะเข้าไปได้ไงเพราะว่าห้องมึงล็อก ใช่
โอ้ย
อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เจอ แล้วก็ คือห้องของเราเนี่ยตอนที่เราเข้าไปอยู่อ่ะคือหน้าประตูห้องอ่ะมันมี น่าจะเป็นยันสีแดงติดไว้หน้าห้องเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาน่าจะทำได้มีการดึงออกไปแล้วค่ะ
โอ
ใช่
้
แล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นได้
น่ากลัวเหมือนกัน
มีอะไรอีกไหมคะ
ก็มีก็คือเหตุการณ์ต่อไปนะคะก็คือ เพื่อนเราสองคนเนี่ยได้มีการไปดูดวงกับหมอดู
อืม
ใช่เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเขาก็เลยได้ไปดูและทีนี้พอเดินไปเสร็จถึงหน้าบ้านและหมอดูทักว่าพาใครมาด้วยทำไมมา3 คนแต่จริงไป2 คนเพราะวันนั้นเนี่ยเราอยู่บ้านเรานอนนะคะ
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยเขาก็ไปถามเรื่องความรัก เรื่องทั่วไปปกติและทีนี้เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า ขอถามเรื่องที่บ้านได้ไหมเพราะว่าไม่สบายใจแล้วเพราะว่าเริ่มเจอบ่อยโอเคเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะดูให้และทีนี้อ่ะเพื่อนก็ได้ทำการเปิดไพ่ขึ้นมานะคะเขาเลยบอกว่ามีเพื่อนอยู่บ้านอีกคนนึงด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมเพื่อนไม่มา เขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราอ่ะเปิดไพ่ให้เพื่อนก็ได้
อืม
แล้วก็คือเปิดไพ่ขึ้นมา2 ใบอ่ะคือเป็นไพ่คู่กันหมดเลยของเพื่อนที่เปิดเขาเลยบอกว่าอุ้ยดวงเหมือนกันเลยนะเนี่ย แล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเพื่อนที่บ้านน่ะช่วงนี้เขารู้สึกหายใจไม่ออกไหม แบบว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยรู้สึกแบบแน่นหน้าอกหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าแบบเห็น
feel เหมือนโดนอำใช่ไหมคะ
มีคนมานอนทับอะไรแบบนี้
โอ้ย
ใช่ และทีนี้เขาก็เลยบอกว่าขอไปดูที่บ้านได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปดูให้ว่ามีจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม
โอเคแล้วทีนี้วันนั้นเพื่อนเราก็เลยบอกว่าให้ลงมาหน้าบ้านหน่อยเพราะว่าถึงบ้านแล้วมีหมอดูมาด้วยนะคะวันนั้นก็คือเราก็ได้เดินลงไป เขาก็มีการให้เราจุดธูปคนละ16ดอกเพื่อทำการขอขมาเจ้าที่ก่อนว่าโอเคจะขอเข้าไปในบ้านนะอะไรแบบนี้ เราก็มีการจุดธูปแล้วก็ปักธูปไว้ที่หน้าบ้านแล้วเขาก็ เดินเข้าไปในบ้านเขาก็ ไปดูทั้ง3ห้องแล้วเขาก็ได้มีการทักห้องตรงกลางที่เพื่อนเราเคยเจอผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่า เขาอยู่ห้องนี้ใช่ไหม โอเคอันนี้ถูกเพราะว่าเราไม่ได้มีการบอกก่อนว่าอยู่ห้องไหนเขาเลยบอกเขานั่งอยู่แบบนี้ใช่ไหม ก็ถูกเพราะว่านั่งอยู่ปลายเตียงใช่ก็
โอ้
เริ่มเชื่อแล้วนิดนึง
เป็นอะไรที่แม่นทักตรงมาก
ใช่ใช่ โอเคแล้วทีนี้แล้วเพื่อนเราก็ได้มีการถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วเขาต้องอยากได้อะไรต้องการอะไรแบบนี้
อืม
แล้วเขาเลยบอกว่า เขาอ่ะมากับเรานี่แหละมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเขาอยากให้เพื่อนเห็นอยากให้คนอื่นดูว่า เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ที่นี่อยู่กับเราอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเวลาแบบเพื่อนคนอื่นมาที่บ้านอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันเห็นผู้หญิงอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาอ่ะอยากให้ไปใส่บาตรให้ก็คือมีน้ำแดงมีดอกไม้มีขนมหรือว่ามีกับข้าวอะไรแบบนี้ แล้ววันนั้นเนี่ยเขามาประมาณช่วง5 ทุ่มนะคะมาที่บ้านวันนั้นที่เข้ามาเราก็เลยได้มีการตกลงบอกว่าโอเคเดี๋ยวช่วงประมาณ6 โมงเช้าของวันต่อไปเนี่ยเราจะไปใส่บาตรให้นะแต่ว่า
อืม
เราอะหาดอกไม้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันดึกแล้วไม่รู้จะไปซื้อดอกไม้ที่ไหนก็เลยบอกว่าขอติดไว้ก่อนได้ไหมเขาเลยบอกโอเคก็ได้เดี๋ยวถ้าได้ดอกไม้แล้วเนี่ยเราต้องใส่ตามไปให้นะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเขามาทวงอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยบอกโอเคแล้วเพื่อนเราก็เลยได้มีการไปใส่บาตรไปให้นะคะแต่ว่าขาดดอกไม้ แล้วด้วยความน่าจะลืมหรือว่าทำอะไรแบบเนี้ยก็คือยังไม่ได้มีการใส่ดอกไม้ไปให้
โอ้
แล้วผ่านไปน่าจะสักประมาณ2 หรือว่า3 วันก็คือ เขามาเข้าฝัน
โอ้ยมาเข้าฝันมา
เข้าฝันใครเหรอคะ
เข้าฝันเพื่อนคนที่เป็นเจ้าของห้องค่ะอยู่ห้องตรงกลาง
โอ้ มาทวงอะไรอย่างนี้
ใช่เขาก็คือมาเข้าฝันก็คือในฝันนั้นก็คือประมาณว่ามีเพื่อนอะโทรมาในโทรศัพท์โทรมาหา แล้วพูดว่าดอกไม้1 กำดอกไม้1 กำพูดย้ำๆอยู่แบบนี้น่าจะประมาณ
อืม
เป็นเสียงผู้หญิง
4 ใช่เป็นเสียงผู้หญิง4 ถึง 5 รอบแล้วทีนี้เพื่อนก็รับโทรศัพท์แล้วก็กดวางไป แล้วพอตื่นมาเนี่ยก็เปิดโทรศัพท์ดู
อืม
มีสายคนนั้นน่ะโทรเข้ามาจริงๆแต่ว่าเพื่อนไม่ได้มีการรับสาย
โอ
ใช่ในฝันแต่ว่าได้ยิน
้ย ขนลุกเลยค่ะ
แล้วเพื่อนได้โทรกลับไหมคะ
ไม่ได้โทรกลับค่ะใช่แล้วทีนี้ก็เลยวันต่อมาก็เลยได้มีการ
อืม
ใส่ดอกไม้เนี่ยใส่บาตรไปให้เขา
อืม
ใช่และทีนี้เขาก็ น่าจะไม่มาแล้วหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทีนี้ก็ไม่เห็นเลย
แล้วในปัจจุบันคุณปามี่ยังได้อยู่ที่หมู่บ้านไหมคะ
อยู่ที่เดิมค่ะเพราะว่ามีการสัญญา1 ปีแล้วก็ถ้า
อ๋อ
บอกตัวย่อได้ไหมคะตัว
บอกตัวย่อชื่อบ้านได้ไหมคะ
หนึ่ง เผื่อว่าคนทางบ้านอยากรู้ค่ะ
น่าจะบอกไม่ได้นะคะแต่ว่าอยู่แถว ธัญบุรีนะหมู่บ้านแห่งหนึ่งใช่
อ๋อ บอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะไปเสียชื่อของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโดนฟ้องใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้ก็เลยมีการใช้คำว่าอะไรอะอดทนไหมอดทนละกัน
อดทนอืม
อยู่หมู่บ้านเนาะ
ก็ถือว่าเขามา อันนี้แล้วกันให้หวยไหมมีให้หวยบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยแต่ว่า
โอ้ยเสียดาย
ถ้าเรื่องการพนันก็ได้นิดหน่อยนิดนึงนิดนึงช่วยช่วยนิดหน่อยอะไรแบบนี้
นี่ <laughs> นิดหน่อยนิดนึง
ใช่ค่ะ
อืม โอ้ยเรื่องของคุณปามี่นะคะก็เป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวมากเลย
ใช่ค่ะ
ก็ใครที่จะเข้าแบบไปดูบ้านเช่าหรือหอเช่าอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ทุกคนก็ควรดูดีๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็จะแบบมี ghost ค่ะมี ghost เน
เห็น
อะ
ได้
ของถูกนะคะ
ใช่อย่าเห็นแต่ของถูกนะคะ
ดูไว้หลายๆที่
อืม ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ